สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับทัพผลคนรากหญ้าครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกคน มาที่ร้านป้าแอดครับริมถนนหมายเลข 11 อุตรดิตถ์พิษณุโลกครับขณะนี้ ผมยืนอยู่ในบริเวณร้านป้าแอดครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมจะพาทุกคนมาดู อะไรเก่าเชียงกงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่FC ดูแล้ว เห็นผ่านๆในคลิปของผมแล้วอาจจะติดอกติดใจอยากได้เอาไป เพิ่มเติมหรือว่าเอาไป modify ใหม่ก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเขามีอะไรกันบ้างตอนนี้ผมยืนอยู่ใกล้ๆกับซากรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะ <laughs> ซากหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ก็ถ้าคนเข้าใจและรู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเขาก็จะ มีเขาเรียกอะไรนะคะ มีไอเดียที่จะเอาไปทำต่อนะฮะแต่คนถ้าไม่รู้เขาก็ดูแบบผ่านๆไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับทุกคนมา นี่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นซากเลยฮะเป็นซากเลย นี่เป็นซากของไอ S อะไรรุ่นนี้เป็น S1 S1 ก็ S อะไร รุ่นอะไรไม่รู้ดูไม่ออกแล้วแหละเพราะมันไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ก็จะดูเอาไปเป็นอะไรอ่ะนะฮะ เอาไปดูเอาไปเป็นอะไรอย่างเดียว roller แท็กไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปดู มา มีอะไรเข้ามาใหม่ๆกันบ้าง อันนี้เป็น roller ฮะ roller ตาดีได้ก็ อะไรที่มันขาดเหลือก็ ชอบมาดูแบบนี้นะฮะ อันนี้เหล็กแบบ อันนี้เป็นเหล็กอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเศษเหล็กค่ะ
อ๋อแล้วจะเอาไปไหนเนี่ย
อันนี้ไอ้คัดจากเหล็กดีมาแล้วเป็นเศษเหล็กจะเอาไปขายต่อ
อ๋อ ไปดูไปแอดกลับมาแล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่ได้เลยนั่นน่ะนั่งคัดเศษเหล็กด้วยกันนั่นน่ะ
ฮะ เราไปแอดมาแล้วไปแอดอ่ะ
ป้าแอดอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ โอ้เขาอันนี้ใหม่อ่ะนะ ไม่รู้ไอ้ที่ผมจองไว้ขายไปหรือยังไม่รู้ของไปแอด วันนี้ผมว่าจะมาเอาอยู่ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ไม่น่าจะอยู่แล้วเนี่ย โอ้มีเตาด้วย มีเตา แปดสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ทำอะไรเนี่ย
เก็บขยะ
เก็บขยะ ขยะ ขยะขยะไอ้ทำเงินใช่ไหม
ขยะเงิน
มาคราวที่แล้วว่าไปเที่ยวเชียงรายเหรอ
จะไปเหมามาเนี่ย
ไหนพวกนี้นะ
ไหนวะ
อ๋อที่กองอยู่นี่นะ
ใช่ ติดไม่พอ
โอ้ โอ้เต็มร้านเลย มาอีกแล้ว กี่เที่ยวได้มากี่เที่ยวรอบนี้กี่ตัน
ได้มา11 เที่ยว
11 เที่ยวโอ้โห เยอะแยะเลยโอ้นี่ อ่ะเดี๋ยวหาเดินดู นะเห็นละไอ้ตัวนี้เป็น SRJ 3เนี่ย แล้วเอาไป modify ได้ไหม เจดี ตัวนี้เป็น S ตัว J3 ใช่ละ SRJ 3ไปแอดอันนี้เท่าไหร่น่ะ ฮะ 30,000ขายแล้ว 30,000 <laughs> สภาพนี้ฮะ30,000นะ <laughs> ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยใช่ไหมน่ะซิโคอย่างนี้เลย30,000น่ะ โอ้โห ไปขายได้ดีแท้
ดูด้วยคันด้วย
ไหน
เนี่ย นะรถเกี่ยวคูโบต้านะ
อ๋อหันแล้วตะกี้ไปดูมาแล้ว
นาแล้วเหมือนกันนี่แหละ
ไม่คนละรุ่นไอเนี้ย S ไอนี้
นี่เล็กกว่า
ไอนี้ SRJ 3เนี่ย
อืม
อันนี้ SRJ 3ผมรู้รุ่นมาเลยเพราะผมขายมาแล้วสองหลายคันเลยนะคันนี้ SRJ 3ขายไปแล้วฮะ30,000นะครับในสภาพนี้ทุกคนคิดดู 30,000ธรรมดาเสียที่ไหน เต็มร้านเลยวันนี้เดี๋ยวเดินดูก่อน เหมามา10 คันรถ10อะไรเมื่อกี้ป้าบอกเท่าไหร่ นี่ก็เข้าใหม่อย่างซื้อหมดครับทุกอย่างตาดีได้ตาร้ายก็เสีย ไม่มันก็ไม่เสียนะก็คือตาดีได้ตาร้ายก็ได้เหมือนเดิมแต่ว่าได้ของที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเนี่ย เน็ตมานี่ไปดูไอ้เทเลอร์เน็ต ฮะ นี่ F 63อย่าง ฮะ ยางไหน เออ ก็ยางก็แตกนั่นแหละ ไม่แตกก็จะไป นี่พามาดูไอ้โรตารี่เนี่ย สาลี่ ในรถไถอิซูซุฮะ อยู่ซากเลย อันนี้หัวอีแตนนะ หัวอีแตนตัดมา นี่ก็ตัดมา อ๋อ นี่สาลี่อะ สาลี่ตัวนี้ ก็เอาไปทำเป็นรถลาก ค่ะ รถลากได้นะ แต่ที่ผมดูไว้ตัวนี้ เจ้าตัวนี้ครับเนี่ย ผมดูไว้เจ้าตัวเนี้ย อันนี้ 35,000 ครับ เอสบอกว่า 35,000 แต่ว่าสภาพมันก็อย่างที่เห็นอะ แต่ว่าถ้าว่าเราเอาไป modify ใหม่ก็จะดี เอาแต่พวกซี่โครงพวกอะไรแบบนี้นะ เอาแต่พวกโครงพวกนี้แกะออก แล้วตัวนั้นก็ทำใหม่ น่าจะดูดี ไอ้นี้จะขึ้น DC 70 ได้นะครับ เกียร์ ตัวนี้ก็คานหน้าที่ผมว่าผมจะมาเอาวันนั้น คานหน้าหายไปละ มันจะขายไปละ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในฮะทุกคน นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เพราะว่าป้าบอกว่าป้าแกะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันพอจะมีอะไรที่เอาไปเป็นอะไหล่กัน คราวนี้เข้าใหม่เยอะเลยครับทุกคน เต็มเลยอะ วันนั้นที่มาคราวที่แล้วมันโล่งอะ ไปดู อยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่คือเครื่อง นี่ ถ้าคนที่ดูแล้วมองหาอะไรเป็นช่างอ่ะ เขามาเห็นแบบนี้นะครับ เขาสามารถที่จะเอาไปต่อยอด เอาไปทำประโยชน์ได้หลายๆอย่างเลยนะครับ เหมือนกับผมนะ ผมมาเห็นแล้วผมรู้ว่าไอ้ชิ้นนี้ต้องเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย จะมาเดินมาหาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดินมาดูกันก่อน โอ้โห ใน control valve อันนี้เป็นชุดอะไรเนี่ย เกียร์ฝากหรือเปล่า ชุดเกียร์ฝาก ชมดูนะครับถ้าท่านใดที่สนใจ โทรศัพท์มาสอบถาม ร้านป้าแอ๊ดนะไม่ต้องสอบถามผมนะเราไม่ต้องคอมเมนต์นะครับว่าทำไมผมไม่บอกราคาแต่ละอย่างผมไม่รู้เรื่องราคานะเพราะแล้วก็อีกอย่างคือว่าดูของแต่ละชนิดราคามันไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ตัวนอกก็จะเป็นพวกกระจกนะครับ กระจก พวกนี้สแลกแหนบ พวกสแลกแหนบพวกนี้ นี่เป็นปั๊ม มันมีทั้งโชคใหม่โชคเก่านะครับเนี่ย ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีที่เขาขายโละมาขายแบบโละเหมาเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไปดู ซากเจ้า SRJ3 กันผมเห็นละ นี่ ซากอยู่นี่ อ๋อ มันมาเป็นซากแล้วครับทุกคนนี่ SRJ3 ตัวนี้ก็เป็นอะไรได้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นซากเลยอะ ใบตัดใบตัดนี่หน้า ใบตัดนี่ยังดีอยู่เลยอะ ใบตัดยังดีอยู่เลย SRJ3 จริงๆดูแป๊บเดียวรู้เลยนะฮะ เจอแล้วครับสิ่งที่ผมมาตามหา
อะไรครับ ครับ
เนี่ย
ไอ้คันหน้านะ
คันหน้า ล้อไปไหนละล้อไม่มีอะ
นี่
นะ
อยู่ตรงนู้น เอาล้อหรือไม่เอา
ถ้ารวมเท่าไหร่ถ้าล้อ กระทะเอาล้อเอากระทะเนี่ยฮะ
2,000
กระทะพร้อมนะ
มีอยู่แต่ไม่รู้ยังเจอเปล่า
นะ ถ้ารถมาได้รถให้อีกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้ว
ไปแอดสักอย่าง
หายาก ซื้อมา 15,000ตัดที่เครื่อง8,000แล้วก็เหลือช่วงล่างข้างหลังไอ้ตัวนั้นเห็นไหม
พาทุกคนมาดูไอ้เจ้าตัวเนี้ยป้าแอ๊ดแกบอกว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวแต่ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวเพราะว่าถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับมันจะต้องมี ใบตัดตรงนี้นะครับแต่ที่นั่นเป็น มันน่าจะเป็นค่ารถเอาไปจอดอยู่แล้วก็ จับฟ่อนข้าวอะรถสีข้าวเนาะรถสีข้าวจับฟ่อนข้าวใส่ตรงนั้นนะจับฟ่อนข้าวใส่ตรงนั้น แล้วก็สีออกมาเป็น เม็ดเป็นเม็ดนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารถสีข้าวไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ เป็นรถ อะไรเนี่ยรถปลูกข้าวนะ รถปลูกข้าวจะไปดัดแปลงเป็นรถฉีดยาก็ได้นะ ดัดแปลงเป็นรถฉีดยา ต่อเติมเพิ่มเติม เป็นรถฉีดยาก็ได้ อันนั้น20,000 25,000หรือเปล่าเนาะแปดบอก25,000หรือเปล่า นี่ก็ ไม่รู้เท่าไหร่แต่เป็นอิซากินะครับ พวกเครื่องยนต์ 3,000 Direct 3,000 DI ฮะนิสสันเครื่อง 3,000 เลย ไปเดี๋ยวผมไปดูกระทะหน่อย เดี๋ยวไปดูล้อกระทะขอบ14ก่อน แล้วก็ดูเผาไอ้นี้ด้วย ดูล้อกระทะ กระทะขอบ14 4รูนี่ ตัวนี้เลย นี่